สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกแล้ว
วันนี้
วันนี้เราทำอะไรกัน
มานี่
ของแม่ อันนี้ของแม่
ของเฟิร์น
อะไรกันแย่งอะไรกันเนี่ยแม่ลูกแย่งอะไรกันบอกผู้ชมก่อน
เฮ้ยโยเกิร์ตฝรั่งเศส
ไหนเฟิร์นมันคือโยเกิร์ตเหรอ
มันคือโยเกิร์ต
ไหนขอดูใกล้ๆ
ไม่ใช่
เนี่ย
หน่อยสิ
ขวดแยมนะ
อันนี้กินบ่อยแล้วอันนี้กินบ่อยแล้ว
มันเหมือนขวด อันนี้มันเหมือนขวดแยมเลยเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งเถียงกันหันมาดูใกล้ๆก่อนมันคือขวดอะไรน้องเฟิร์นไม่ใช่แยมเหรอ
มันขวดน้ำผึ้งหมีภูเลย
มันคือโยเกิร์ต
โยเกิร์ตผมไม่ติดมารู้ว่าโยเกิร์ต
3เป้าค่ะ
สามเป้า เอาเฟิร์นหนึ่งเป้า แม่หนึ่งเป้า
เฟิร์น2แล้วครับท่านผู้ชม เฟิร์นแพ้แล
เฟิร์นได้เลือก้
เอ้
ว
ก่อน
ย ของแท้อาจจะอร่อยสู้ของ
อ้าวตกลงเฟิร์นชนะเหรอ
มันได้เลือกก่อนค่ะ
แพงอาจจะอร่อยสู้ของถูกไม่ได้ก็ได้นะ
ไม่คืออันเนี้ยไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่เฟิร์นอยากชิมของใหม่
ใช่
โอเคโอเค
เราแค่อยากรู้ว่ารสชาติมันจะต่างกันยังไงเนาะ
ได้เลยของแม่เป็น
แกะเลย
CP เมจิรส เบอร์รี่รวม
เบอร์รี่รู้น้องเฟิร์นมาแกะมาเลย
ของเฟิร์นเป็นรสอะไร
แล้ว
รส
แบล็คเบอร์รี่
อ๋อมันถอดได้งี้เหรอน้องเฟิร์น
บลูเบอร์รี่ and แบล็คเบอร์รี่
โอ้แม่ติ๋มใจเย็นแม่ติ๋ม
เหมือนกระปุกหมีภูเลยอ่ะ
รอแกะของน้องเฟิร์นก่อนครับแม่ติ๋ม เดี๋ยวสิน้องเธอทิ้งอะไรมาเนี่ยแกะต้องเป็นยังไงมาก่อนเลยเลยครับเนี่ยมันอยากกินมาก โอ้โหในฝามันดูสิฝาทองเลย
โหดูเลอค่ามากเลยอ่ะ
ดู ข้างใต้
โอ้
นี่มัน
ข้างล่าง
มันกระปุก
คือโยเกิร์ต
ไหนน้องเฟิร์นเอาข้างล่างมาโชว์หน่อยสิตูดมันก็มีอะไรอยู่ข้างใต้ตูดมัน
น้ำผึ้งหมีภู
เหมือนเป็นตาสัญลักษณ์สักอย่าง
นะครับ สกุชชี่ไงของแรต้องมี
เฟิร์นซื้อมาเท่าไหร่นะอันนี้
ไม่ใช่ลายเส้น
แท็กต้องมีลายเส้น
นี่123 บาท
100 กว่าบาทใช่ไหม 123
ประมาณนั้นค่ะ
กระปุกหนึ่ง กระปุก
แกะเลยได้ไหม
แกะมาแกะใกล้ๆเลยแกะใกล้ๆแกะได้ไหม
123 บาท ไหนดูขอชะโงก
ให้แม่ติ๋มถือช้อนไว้ก่อนว่ามันทิ้งช้อนเลยครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
โอ้โหดมกลิ่นกันไหมดมกลิ่นกันไหม
ยังไม่ได้
แกะออกไหมเนี่ย
มันคือโยเกิร์ตเลยค่ะ
เอา
รสนี้ลองชิมดูซิว่ารสเป็น
ลองชิมดูลองชิมดู
ขวดสวย
ยังไงรสเบอร์รี่
โยเกิร์ตของแท้เลย
โอ้
เพราะว่าน่าเป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะแม่ติ๋ม
เนื้อมันแน่นมากเลยนะเนี่ยดูดิ เนื้อมันแน่นมากเลยเป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
เฮ้ยจริงเปล่าทำหน้าไปงั้นเปล่า
อร่อยยังไงอะจริงอะ ฮะต้องพิสูจน์ มันเป็นยังไงอะรส
แล้วก็มา
ไหนลองให้แม่ชิมให้แม่ชิมสักคำหนึ่ง
ชิมนั่นก่อน
ชิมนี้ก่อนเหรอ
มาชิมดูนะเปรียบเทียบ
เดี๋ยวของแม่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
แบบธรรมดาที่เราทานกันอยู่
ที่เราทานกันอยู่เป็นเบอร์รี่
นี่มันเป็นแบบโยเกิร์ตแบบเป็นก้อนเลยนะ
ไหนครับลองมาดูสิ
ดู
ความแน่นกับความเหลว
โอ้มันแน่นเลยนะตักลงไป
มันคนละแบบกัน
เป็นโยเกิร์ตไหนชิมดิอันนี้มันน่าจะเป็นโยเกิร์ต
ให้แม่ชิมสักคำหนึ่งให้แม่ชิมคำหนึ่งคนแพ้ได้คำเดียว
มันหอมมาก
มันหอมแล้วมันเป็น โยเกิร์ตแบบ
คือมันธรรมชาตินะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่อร่อยแบบกินไม่ได้
มันเนื้อมันแตกต่างกันมากอ่ะเนื้อโยเกิร์ตธรรมชาติ
พี่ฟ้องพลาดแล้วพี่ฟ้องไปปรุงอุด้งอยู่นี่พี่ฟ้องพลาดแล้ว
ไม่ได้ทำหน้าด้วยนะมันอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอันนี้หวานไม่มากนะ
เหรอคะ กับป้อนกันเลยทีเดียวเอามา เออเฮ้ยอร่อยจริง
อันนี้มันจะหวานแหลมกว่าแล้วเนื้อมันจะเหลวๆ
เดี๋ยวพ่ อไปตาม
ไม่
กรรมการมาอีกคน
ได้ทำหน้าไปแบบ
เออเฮ้ยอร่อยจริงเดี๋ยวพ่อตามกรรมการลองชิมดู
เฮ้ยมันข้างในขาวเหรอ
ใช่
หลอกลวงนี่หว่า
ไม่ใช่
ลองชิมก่อนลองชิมดูก่อน
เฮ้ยเนื้อมันเฮ้ยข้างในมีเฮ้ยพี่เจอลูก
ตัก เฮ้ย
เฮ้ยมีลูกด้วยเหรอ
เอาให้ดูให้ดู
เป็นแยมนี่หว่าไม่ใช่ลูกเป็นแยมเป็นแยม
ให้ดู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 
โอ้โห
เหมือนพี่ล้วงลึกนะ
อุด้งนี่มันมาล้วงลึกเลยเว้ยเฮ้ย
เอาคืนมา
เอาเฮ้ยไปทำอุด้งต่อไปทำอุด้งต่อ
เฮ้ยเอ้ยตักแก้วหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อครัวทำอุด้งต่อ เฮ้ยมากินแยมมันหมดพ่อครัว
อืม
มันเป็นแยมเหรอเฟิร์นลองดูดิ
เหมือนบัลแกเรีย
อร่อยไหม
เออเนื้อมันเหมือนบัลแกเรียเลย
อันนี้ช่วยฉันเนี่ย
เนื้อเป็นโยเกิร์ตแท้เนาะ
ไหนเฟิร์นโชว์หน่อยไหนโชว์หน่อย
แล้วก็หวานไม่มากโอ้โหมันแยกแยมอยู่ข้าง
โอ้โห
คือมันมีความหอมบลูเบอร์รี่อ่ะ
เฮ้ย อร่อยไหมสุดยอดเลยนะ
อร่อยมากแยม
เราขอชิมตรงบลูเบอร์รี่หน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะแพ้แน่แล้วเนี่ยเอาไป
น้องเฟิร์นขา นี่ซัดหมดกระปุกเลยเหรอคะเธอเหมือนหมีภูกินน้ำผึ้งเลยนะคะ ไหน
ไม่เหมือนหมีภูมันจะใช้มือจิ้มลงไป
ขอผู้ชม ขอผู้ชมเลยขอผู้ชมดูหน่อยซิว่าข้างในกระปุกมันเป็นยังไงเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะครับพ่อโอเคของถูกของแพงวันนี้สรุปว่าอร่อยไหมครับน้องเฟิร์น อร่อยนะ
บองชุ
บงตะละวุ
แปลว่าอะไรด้วย
ไม่เฮ้ย
มันเก็บในขวดแบบเป็นไม่ใช่ขวดพลาสติก
เนาะมันเป็น
มันเหมือนเซรามิก
เซรามิกเฟิร์นปิดคลิปเธอโอ้โหดูฟินสุดๆเอ๊ะยังไงเนี่ย
<laughs> ฟินสุดๆก็สรุปว่าโยเกิร์ต
หนึ่งแพงก็ถูก
แพงกับโยเกิร์ตถูกมันแตกต่างกันที่เนื้อโยเกิร์ตนะอันนั้นน่าจะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติโยเกิร์ตแท้
แตกต่าง แล้วแต่คนชอบนะ
แล้วก็แล้วแต่คนชอบหวานไม่มากแต่ถ้าคนชอบรสชาติหวาน
แต่มันชอบทั้งคู่เลย
เฟิร์นชอบทั้งคู่อยู่แล้วเพราะปกติเฟิร์นก็ทานโยเกิร์ตอยู่แล้ว
มาก บางโอกาส
ใช่
แต่วันนี้เอิญว่าพ่อโชคร้ายกับแม่โชคร้ายไปเจอโยเกิร์ตแพงมาเลยต้องจ่ายแพงเพราะเฟิร์นอยากชิม
แต่ว่าราคาก็100 กว่าบาทนะคะก็กินเป็นบางโอกาสวางไม่ลงเลยทีเดียว
ไม่วางเท้าหรอกเดี๋ยวโดนแย่
บ๊ายบายค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe <laughs> โอ้โห ไม่ว่างจริงๆ
กลายเป็นเด็กอนุบาลไปแล้วครับเด็กม.1
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
อนุบาลหนึ่ง
อยากให้แม่ติ๋มกับน้องเฟิร์น challenge อะไรกันอีกก็เม้นมานะคะข้างใต้นะคะของถูกของแพงค่ะอันนี้โยเกิร์ตแพงอันนี้โยเกิร์ตถูก
ทำ เนี่ยคอมเมนต์ว่าให้ทำโยเกิร์ตแปลกๆนะคะมันจะได้กิน
งั้นมาเลยเดี๋ยวพ่อกับแม่ติ๋ม challenge กันเองกันนะครับสองคนตอนเฟิร์นไปโรงเรียนเราจะได้กินบ้างนะแม่ติ๋มนะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
หรืออยากเจอคลิปหลังก็ได้นะครับกดย้อนไปดูคลิปที่ถ่ายมาแล้วนะครับ